อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋นะคะ ไทยเอเวอเรสต์นะคะ อยู่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อันนี้แม่ปานีนะคะ เคยใช้ปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ไปรอบเอ่อปีแรกเนาะปีแรกกี่กระสอบนะแม่
จ้ะ จ้ะ ปีแรกก็ถ้าใส่ก็อันนี้สิบสิบห้าไร่ก็ใส่สิบห้าลูกใส่ใส่
อ๋อ
อืม
ไร่ละลูก
ไร่ละลูกใช่ไหม
อืมอ่า
แม่แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วรู้สึกหน้ายางเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีกรีดง่าย
กินง่ายใช่ไหมหน้ายางเปลือกนิ่มเนาะ
อ่านิ่มนิ่ม จ้า
อ่า แล้วถ้าเรายังไม่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เนี่ย เราขายช่วงที่ว่าฤดูฝนฤดูแล้งนะมันแตกต่างกันไหมว่าได้ประมาณน้ำหนัก
ก็ก็ ก็แตกต่างอยู่เพราะว่าเอเวอเรสต์ก็รู้ใส่แล้วรู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นมั่ง
อืม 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 อ๋อ ใช่ไหม
อะไรเงี้ยอ่า
กี่มีดนะคะ แม่ขายไปเมื่อวานเนาะนี่เมื่อวานแม่ขายไปแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้ ขายไปประมาณหกไอ้ห้ามีดนะ
ประมาณ ห้ามีด
ห้ามีดได้ประมาณหกร้อยแปดสิบโล
อ๋อ อ๋อหกร้อยแปดสิบไอช่วงหน้าแล้งแต่ช่วงฤดูฝนนะคะ
ได้ผลก็ได้เจ็ดร้อยอยู่เจ็ดร้อยกว่าโลอ่า
อ่า อ๋อเจ็ดร้อยกว่าโล ช่วยไอแนะนำชาวเกษตรกรนะคะ ให้หนูหน่อยว่า อ่า คนที่ว่าไม่เคยลองใช้นะคะให้แม่บอกชาวเกษตรกร
อ๋อ ก็ให้ลองลองใช้ดูนะ
อ่า
ก็ใช้ก็ก็ดีนะ
อ่า
เพราะว่าก็ดีกว่าปุ๋ยเคเคมีอะ
อ่า อืม ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันก็จะทำให้หน้ามันด้านเนาะมัน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็ดินมันแข็งแต่อันนี้มันใช้แล้วมันดินฟูมองดูมันจะมีไส้ดุงไส้เดือนมาเยอะอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ ใช่ไหมโอ้เนี่ยค่ะ
ที่ไส้เดือนมันจะเยอะเลยจะเห็นเลยในในดินเราอะมองดูอ่าอ่า
อืม ใช่ไหมอ๋อใช่ไหม อ่า
ปุ๋ยปุ๋ยดีถูกแบบนี้มีไหมแม่
ปุ๋ยดีหน่อยปุ๋ยดีค่ะถูก
อืม อืม
ใช่ลดต้น
สำหรับชาวเกษตรกรเนาะอืม
สำหรับ ชาวเกษตรกร
สวนยางพาราเนาะอ่า
ตอนนี้อะไรก็ขึ้นเนาะปุ๋ยก็ยิ่งแพง <laughs> ลูกพันกว่าบาท
โอเคค่ะอ่า
อันนี้ก็ยังเอา
อ่า
ยังประหยัดได้อีกเยอะ
อ่า ค่ะขอบ
โอ้ลดต้นทุนได้เยอะนะแม่
ใช
อ่า
่
อืม
ลดต้นทุนได้อีกเยอะ
นี่แหละ ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะคะธาตุอาหารเสริมรองเนาะอ่า
อ่า จ้า เอเวอเรสต์
คุณแม่ ปีนี้นะปีแม่ก็เอาโอทูมาแล้วเนาะอ่า
ก็จองไว้แล้ว <laughs> จอง
ครับ
ค่ะ
ไว้อีกตั้งหลายลูก
อ่า
<laughs> หลายสิบลูก
ค่ะค่ะ
ครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้
ครับสวัสดี
จ้า
ค่ะ
ครับ
จ้า